ปัจจุบันตอนนี้อยู่กันสองคนค่ะกับลูกสาวลูกสาวอายุสามสิบเอ็ดก็ขายของเหมือนกันขายของอยู่ด้วยกันขายไก่ป๊อปหน้าโรงเรียนค่ะจุดเริ่มต้นเริ่มต้นครั้งแรกคือเราขายไอ้ขายพิซซ่า พอขายพิซซ่าทีนี้มีแต่คนเราก็เห็นในทีวีเนาะมันจะมีพวกร้านพิซซ่าก็จะมีพวกไก่ป๊อปพวกอะไรเงี้ยให้เราก็ไปซื้อซื้อที่แรกเราซื้อมาขายก่อน พอซื้อมาขายแล้วว่ามันกำไรมันน้อยไงแล้วก็รสชาติมันก็ไม่ได้แบบเรากินก็เลยเอามาหั่นแล้วก็ทำเองหมักเองคลุกเองอันนี้พอลูกค้าบอกเอออร่อยเด็กๆชอบเงี้ยเราก็เราก็เลยนั่นแหละคือเป็นจุดเริ่มต้นเราก็เลยทำกันมาตลอด
มีลูกค้าเป็นเด็กนี่มันมีความสุขกว่าปกติไหม
มีนะคะมีเยอะมีเยอะกว่าปกติเพราะเด็กบางทีป้าไก่ป้าอร่อยที่สุดในโลกเลยอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยหนูต้องกินป้าทุกวันเลย คือมันพาให้เราแบบทำให้เราแบบมีความสุขในการขายด้วยแล้วก็อยากจะขาย ช่วงที่เป็นวิกฤตก็คือช่วง โควิดแล้วก็มีอยู่ช่วงก็ที่เกิดอุบัติเหตุวันนั้นน่ะเหมือนว่าเรารีบที่จะไปซื้อของทีนี้เราก็เห็นตรงข้างหน้าเราคือไฟเขียวเราก็รีบพุ่งเข้าไปทีนี้รถคันหน้าเนี่ยเขาชะลอให้เราขี่ไปก่อนแต่ไอ้คันที่ที่อยู่ข้างหลังอ่ะของคันหน้าเนี่ยเขาหักออกเข้ามาหักหักมา เราก็เลยชนแล้วก็เลยล้ม ทีนี้รถมันก็เลยทับที่ข้อข้อเท้าเรากระดูกมันก็เลยร้าวแล้วเข้าเฝือกอยู่เดือนสองเดือนนะคะ ช่วงนั้นก็ต้องประหยัดอ่ะคือกินใช้ก็คือประหยัดก็คือได้ตังค์ที่เราขายได้มามั่งแล้วนั่นมั่งเก็บไว้มั่งอะไรเงี้ยก็กินเงินเก่าแหละช่วงโควิดก็คือเราก็ไม่ได้ขายของ ขายไม่ได้โรงเรียนก็ อ่าไม่ไม่ได้เปิดสอนใช่ไหมก็เป็นเรียนออนไลน์ไปเราก็ทำทุกอย่างอะค่ะยืมตังเขามา กู้ตังเขามาเพื่อจะไปขายขายยำในตลาดอะทีนี้ขายไปบางทีกำไรมันไม่มันไม่ได้คุ้มกับค่าที่มั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยหยุดไป ค่ะ ลูกสาวเนี่ยจะอยู่ติดกับเราตั้งแต่ทีแรก คือไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดมีหนี้มีสินขี่รถไปไหนขี่รถเครื่องไปขายของตลอนตลอนไปด้วยกันตลอด
ภูมิใจในตัวลูกคนนี้ไหมแม่
ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจเพราะว่าพื้นฐานเราไม่ใช่ไม่ใช่คนมีตังค์คนจนแต่เราโชคดีที่ว่าถึงเรามีหนี้มีสินมีอะไรแต่เราโชคดีว่ามีลูกไม่ไม่ไม่เกเรไม่ไม่ไม่ใช่คนคนเที่ยวคนอะไร ก็จะอยู่กับเราตลอดเขาเห็นเขาเห็นเราไงเห็นเราลำบากมีหนี้มีสินพวกอะไรเงี้ยเขาเห็นเขาก็ทุกวันนี้ก็คือกลายเป็นลูกเลยเขาจะเตือนแม่แม่มันเหนื่อยอ่ะต้องรู้ว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาก็จะอยู่ข้างเราแหละ เหตุผลที่มาสมัครรายการดวลเพลงชิงทุน เพราะว่าจริงๆแล้วใจอะอยากจะ มีแฟรนไชส์พวกไก่ป๊อปเนี่ยเป็นของตัวเอง คือดูมาตลอดจะดูในโทรศัพท์ว่าไก่ป๊อปเขาจะซีลยังไงทำยังไงอะไรเงี้ย พวกเครื่องมันต้องใช้เครื่องมันต้องมีเครื่องแช่เครื่องอะไรระบบของเขา ก็คือถ้ามีทุนตรงนี้เราก็อยากจะไปทำต่อยอดของเราตรงนี้ กับอีกเป้าหมายหนึ่งก็คืออยากได้รถพ่วง เพราะทุกวันนี้ก็คือจะต้องจ้างรถพ่วงข้างมารับทุกวัน ก็เลยอยากได้รถพ่วงข้าง เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะแม่จะทำให้เต็มที่ เพื่อให้ครอบครัวเราดีขึ้น สู้ๆ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.